ไปเร็วๆ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะขณะนี้อยู่กับ โอ้โห รถติดช่วงเทศกาล ต่อไปคือการมุดโชว์นะฮะ อย่าเดแขนออกไปนอกรถนะฮะ นี่คือ หนึ่งผมใช้ความเร็วเยอะไปสองเขาวิ่งข้ามมาทีเดียวแล้วไม่ได้ดูเลย คือการแบบวิ่งทะลุรถทุกชั้นแล้วถึงเลยนะ ก็ดีๆก็ดีๆอย่าเพิ่งเล่น ดีนะครับผมเผื่อไว้แล้วว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีเหตุการณ์แบบนี้